จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงเปิดตัวรณรงค์อาเจปกป้องอยุธยาครับ นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายฟาเบียน ดาเนียล มอสเกรา เวรา ผู้อำนวยการใหญ่ประจำภูมิภาคอาเซียน บริษัทอาเจไทย จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายแบรนด์น้ำอัดลมอันดับ 4 ของโลก และผู้แทนสำนักงานยูเนสโกประจำประเทศไทย ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงและเปิดตัวอาเจปกป้องอยุธยา รณรงค์ส่งเสริมสังคมสร้างความยั่งยืนให้อุทยานประวัติศาสตร์ ในโอกาสร่วมฉลองครบรอบ 3 ทศวรรษ ที่ยูเนสโกประกาศรับรองให้อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาขึ้นเป็นมรดกโลกครับ สำหรับโครงการอาเจปกป้องอยุธยาจะแบ่งเป็น 3 โครงการนะครับ คือการปรับปรุงชุมชน พื้นที่อยู่อาศัยเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นของประชาชน การถ่ายทำสื่อโฆษณาทางโทรทัศน์ เพื่อเชิญชวนให้ชาวอยุธยาเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์มรดกโลก และการจัดนิทรรศการในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ครับ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับอุทยานประวัติศาสตร์ รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ